รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ รายการพลังงานวันนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง พบกันตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปกับสุนันทวดีอุทายโยนะคะ และแน่นอนค่ะ สัปดาห์นี้เราก็คงมีเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับพลังงานมาฝากกันเช่นเคยค่ะ และช่วงนี้นะคะเราก็มีข้อมูลดีๆจากปตท.มาฝากคุณผู้ชมค่ะ
มาที่ข่าวดีๆจากปตท.กันนะคะ ปตท.ขานรับนโยบายรัฐค่ะ ช่วยประชาชนลดต้นทุนด้านพลังงานในช่วงโควิด สิบเก้า จึงขยายเวลาส่วนลด LPG ค่ะ ปตท.ขยายเวลาส่วนลด LPG ไปจนถึงมิถุนายนปี หกสี่ เลยนะคะ เพื่อจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้มีรายได้น้อย พร้อมทั้งบริหารจัดการพลังงานให้มีเพียงพอรับกับเทศกาลสงกรานต์ค่ะ คุณอรรถพล เลิศพิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ก็บอกนะคะว่าก็เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ประกอบกับเศรษฐกิจก็ยังอยู่ในระยะฟื้นตัว สำหรับที่ประชุมคณะกรรมการปตท.ที่ผ่านมานะคะ ก็เลยมีมติอนุมัติให้ขยายระยะเวลาการช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม LPG ให้แก่ผู้มีรายได้น้อย กลุ่มร้านค้า หาบเร่แผงลอยอาหาร ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ต่อไปอีก สาม เดือนค่ะ นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้นะคะ ปตท.ได้สนับสนุนส่วนลดในการลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม LPG ให้แก่ผู้มีรายได้น้อย กลุ่มร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหาร ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยมีการขยายระยะเวลามาแล้วจำนวนทั้งสิ้น เจ็ด ครั้ง ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ กลุ่มปตท.ก็เตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการพลังงานให้กับคนไทย เพื่อการใช้พลังงานอย่างพอเพียง แล้วก็ดูแลราคาพลังงานตลอดช่วงวันหยุดยาว แม้ราคาพลังงานโลกจะปรับตัวสูงขึ้น เพื่อให้ประชาชนสามารถเดินทางได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย มีความสุขรับปีใหม่ไทย ปตท.พร้อมนะคะ ที่จะเป็นกำลังใจให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน สานพลังใจ We Fight Together
เอาละค่ะ ไปดูข้อมูลจากฝั่งปตท.สผ.กันบ้างค่ะ
ไปต่อกันด้วยข่าวจากคุณพงศธรทวีสินนะคะ ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารปตท.สผ.ได้เปิดเผยนะคะว่า พี ที ที อี พี สารวักออยล์จำกัด ซึ่งก็เป็นบริษัทย่อยของปตท.สผ.ในมาเลเซีย ตอนนี้ก็ได้เริ่มขุดเจาะหลุมสำรวจซีรุงหนึ่ง ซึ่งเป็นหลุมสำรวจแรกของโครงการสารวัก เอส เค สี่ศูนย์ห้า บี เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่แหละค่ะเจาะไปที่ระดับความลึก สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เมตร แล้วก็ได้ค้นพบชั้นหินเก็บกักน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ มีความหนากว่า หนึ่งร้อย เมตรเลยนะคะ ซึ่งก็มีปริมาณเป็นที่น่าพอใจ โดยปตท.สผ.มีแผนจะขุดเจาะหลุมเพื่อประเมินผลในอนาคตอันใกล้นี้ล่ะค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันศักยภาพทางปิโตรเลียมต่อไปนั่นเอง การค้นพบแหล่งน้ำมันดิบในโครงการสารวัก เอส เค สี่ศูนย์ห้า บี ครั้งนี้ นับเป็นการค้นพบปิโตรเลียมแหล่งใหม่นอกชายฝั่งครั้งที่สามของปตท.สผ.ในมาเลเซียเลยนะคะ หลังจากที่ได้ค้นพบก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ที่แหล่งลังเลอบา ในโครงการสารวัก เอส เค สี่หนึ่งศูนย์ บี แล้วก็แหล่งโดกงในโครงการสารวัก เอส เค สี่หนึ่งเจ็ด ซึ่งก็มีแผนที่จะสำรวจพื้นที่อื่นๆในบริเวณใกล้เคียงของโครงการสารวัก เอส เค สี่ศูนย์ห้า บี ในปีหน้าอีกด้วย สามารถกล่าวได้เลยนะคะว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นผลมาจากองค์ความรู้ และประสบการณ์การสำรวจปิโตรเลียมที่ผ่านมาของเราในอ่าวไทย แล้วก็การค้นพบครั้งนี้นะคะ จะช่วยเสริมสร้างการลงทุนของปตท.สผ.ในมาเลเซียให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นค่ะ คุณพงศธรได้กล่าวไว้ โครงการสารวัก เอส เค สี่ศูนย์ห้า บี ตั้งอยู่ที่นอกชายฝั่งรัฐสารวักนะคะ เมืองบินตูลู ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ โดยมีบริษัท พี ที ที อี พี สารวักออยล์จำกัด เป็นผู้ดำเนินการแล้วก็ถือสัดส่วนการลงทุนร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดห้า มีผู้ร่วมทุน ซึ่งก็ประกอบด้วยบริษัท มิตซุยออยล์ เอ็กซ์พลอเรชั่น จำกัด และก็บริษัท ปิโตนัส ซาริกาลี จำกัด เขาถือสัดส่วนการลงทุนกันร้อยละ ยี่สิบห้าจุดห้า แล้วก็ สิบห้า ตามลำดับค่ะ
ไปกันที่ บี แอล ซี พี ค่ะ ว่าเขามีการดำเนินงานล่าสุดอะไรกันบ้าง ติดตามเลยค่ะ
บี แอล ซี พี นำร่องโรงเรียนต้นแบบสุขภาพดีวิถีเกษตรอินทรีย์ให้กับโรงเรียนวัดกรอกยายชาที่จังหวัดระยองค่ะ บริษัท บี แอล ซี พี Power จำกัด ส่งมอบโรงเรียนนำร่องต้นแบบสุขภาพดีวิถีเกษตรอินทรีย์ ณ โรงเรียนวัดกรอกยายชาจังหวัดระยอง ในวันเปิดบ้านวิชาการ Eco Lover Day โดยมีคุณสุพันธ์หานทุจิต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่งเป็นประธานในพิธีค่ะ ซึ่งทางบริษัทนะคะก็ได้จัดทำโครงการนำร่องโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนสุขภาพดีวิถีเกษตรอินทรีย์ให้กับโรงเรียนวัดกรอกยายชาจังหวัดระยองภายใต้การทำงานผสมผสานกันนะคะด้วยการสร้างสวนผักอินทรีย์แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพดีอย่างยั่งยืนเพื่อส่งต่อความห่วงใยไปถึงน้องๆและโรงเรียนในชุมชนต่างๆในจังหวัดระยองส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องการปลูกผักและก็การรับประทานอาหารที่ดีมีคุณภาพอย่างยั่งยืนค่ะ คุณอดิศรวังมูลผู้อำนวยการสายงานบริหารและองค์กรสัมพันธ์บริษัท บี แอล ซี พี Power จำกัดได้เล่าให้ฟังถึงไอเดียนี้นะคะว่าทาง บี แอล ซี พี ได้เริ่มที่ทำโครงการเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงให้กับชุมชนในพื้นที่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันเลยนะคะแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจต่อยอดมาจากการลงพื้นที่ในชุมชนและโรงเรียนมาอย่างต่อเนื่องก็เลยได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของคณาจารย์และนักเรียนค่ะที่พวกเขาต้องการเรียนรู้เสริมสร้างประสบการณ์นอกห้องเรียน รวมไปถึงทาง บี แอล ซี พี ก็มีแนวคิดนะคะที่จะส่งเสริมสุขภาพที่ดีนี้ขยายต่อไปในวงกว้างมากขึ้นตอนนี้ก็ได้กระจายออกไปสู่โรงเรียนแล้วก็คนในชุมชนต่างๆก็เลยจัดทำเป็นโครงการนี้ให้กับโรงเรียนวัดกรอกยายชาเป็นโรงเรียนนำร่องค่ะนั่นก็คือสวนผักอินทรีย์ส่งเสริมการมีสุขภาพที่ดีจากภายในให้แพร่หลายมากขึ้นค่ะด้วยการแนะนำวิธีการปลูกการดูแลผักตามวิถีเกษตรอินทรีย์การบำรุงรักษาดินการทำปุ๋ยชีวภาพการป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชด้วยวิธีธรรมชาตินะคะรวมถึงการบริหารจัดการน้ำและพัฒนาระบบน้ำซึ่งนั่นเป็นหัวใจสำคัญของการทำแปลงผักอินทรีย์ก็จะได้มีการจัดทำแผง Solar Cell ด้วยนะคะการพัฒนาสวนกล้วยแปลงผักรวมถึงได้ขยายพื้นที่ให้มีโรงเลี้ยงไก่อารมณ์ดีด้วยเป็นการลดความแออัดนะคะเพื่อให้ได้ไข่ไก่ที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะรวมถึงยังได้จัดทำบ่อดักไขมันที่มีประสิทธิภาพนะคะก็เพื่อที่จะใช้ในการจัดการกับน้ำเสียรวมถึงโดมแปลงผักกลางมุ้งแล้วก็การผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากใบไม้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ บี แอล ซี พี ก็ยังมีแผนที่จะขยายโครงการนี้ไปสู่น้องๆนักเรียนในจังหวัดระยองซึ่งตอนนี้ปัจจุบันก็ได้ขยายไปที่โรงเรียนวัดสำนักกระท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองแล้วค่ะ บี แอล ซี พี ได้สืบสานกิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและ บี ซี จี Model อีกทั้งผักและผลไม้ปลอดสารพิษนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะบริษัทได้ติดตามผลการดำเนินกิจกรรมจากโรงเรียนเป็นระยะระยะค่ะแล้วก็ให้คำแนะนำคำปรึกษาให้ความช่วยเหลือเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับชุมชนคณาจารย์และนักเรียนเพื่อเป็นผู้สานต่อกิจกรรมให้เกิดความยั่งยืนต่อไปค่ะถ้าคุณผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี แอล ซี พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท. สานพลังใจ We Fight Together สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
อยากให้คุณผู้ชมไปที่ปั๊มบางจากค่ะ เพราะว่าเขามีโครงการต่างๆเยอะแยะมากมายเลย แล้วยิ่งเดินทางไปเมืองนอกไม่ได้แบบนี้นะคะ บางจากเขาก็จัดเตรียมเอาต่างประเทศมาไว้ในปั๊มของเขาค่ะ
มาที่บางจากนะคะ บางจากเขาชวนไปเที่ยวต่างประเทศในเมืองไทยที่ปั๊มบางจากค่ะ แล้วก็ตรึงราคาน้ำมันตลอดช่วง สิบ วันวันหยุดสงกรานต์ มอบสิทธิพิเศษมากมายเลยค่ะ บางจากตรึงราคาน้ำมัน สิบ วันช่วงสงกรานต์นะคะ พร้อมให้สิทธิพิเศษมากมาย ร่วมดูแลสุขภาพและความปลอดภัยขานรับ เราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม ทัวร์เที่ยวไทย ด้วยการชวนให้เที่ยวต่างประเทศในเมืองไทยในปั๊มบางจากค่ะ Greennovative Destination ในบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวนานาประเทศทั่วโลกเลยนะคะ พร้อมเสนอสิทธิพิเศษมากมายให้กับสมาชิกบัตรและลูกค้า มาร่วมดูแลสุขภาพและความปลอดภัย ทั้งจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็จากการเดินทางค่ะ รวมถึงยังได้ตรึงราคาน้ำมัน ไม่มีการขึ้นราคาเลยนะคะ ระหว่างวันที่ สิบ จนถึง สิบเก้า เมษายน แม้ว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกจะปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ถ้าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับลดลงเนี่ยบางจากก็จะปรับลดลงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบอกนะคะ ว่าบางจากขอเชิญชวนเลยค่ะ ให้ผู้ที่ใช้รถใช้น้ำมันในช่วงวันหยุดยาวที่จะถึงนี้ มาร่วมหาประสบการณ์แปลกใหม่ ก็คือการไปเที่ยวต่างประเทศในเมืองไทยผ่านทางสถานีบริการที่ได้ออกแบบมาในบรรยากาศแบบเหมือนลอนดอน เหมือนแคลิฟอร์เนีย เหมือนกับสแกนดิเนเวีย เหมือนวันเดอร์แลนด์อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีกิจกรรมหลากหลายที่เขาจะชวนให้ผู้บริโภคออกมาสนุกสนานไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ ก็เช่นลูกค้าที่แวะเติมน้ำมันแล้วก็สะสมครบ หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไป แล้วก็เช็คอินครบ สอง สถานี หนึ่งในนั้นเนี่ยจะต้องเป็นสถานีบริการรูปแบบในลักษณะ Unique Design นะคะ อันนี้ก็จะได้รับ Cash Card เพื่อเติมน้ำมัน สามร้อย บาท ทั้งหมดมี ห้าร้อย รางวัลค่ะ สำหรับ ห้าร้อย คนแรก ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ซึ่งแม้จะยังไม่สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้ ก็ยังสามารถแวะเช็คอิน เก็บภาพสวยๆ ในสถานีบริการน้ำมันบางจาก Unique Design กับบรรยากาศที่เหมือนกับอยู่ในต่างประเทศเลยค่ะ มาอินกับบรรยากาศในกรุงลอนดอนได้ที่ปั๊มบางจาก ไอ อาร์ อาร์ ที่ถนนพหลโยธิน ขาออก กิโลเมตรที่ ห้าสิบเจ็ด อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ส่วนใครจะมาตื่นตาตื่นใจกับสถาปัตยกรรมสวยๆ ในสไตล์ American Luxury ยุคตื่นทอง แคลิฟอร์เนีย ก็ต้องไปกันที่ปั๊มบางจากโกรัช ถนนมะลิวัน เลยถนนบายพาสขอนแก่นขาออกไป หนึ่ง กิโลเมตร ของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ส่วนถ้าใครอยากจะชิลกับวิถีของชาวสแกนดิเนเวีย มินิมอลสไตล์นอร์ดิกก็เชิญที่ปั๊มบางจาก พี พี แอล ที่ถนนรังสิตนครนายกฝั่งขาเข้า กิโลเมตรที่ ห้าสิบ อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ อีกที่หนึ่งนะคะก็จะพาทุกท่านไปดื่มด่ำกับความงามของอาคารทรงชิโนโปรตุกีสที่ปั๊มธนาภิวัฒน์ซัพพลาย ถนนเพชรเกษมขาเข้า กิโลเมตรที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ก็คือเลยแยกท่าทอนไป สองจุดห้า กิโลเมตร อยู่ที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ แล้วก็อีกปั๊มหนึ่งนะคะ ที่ปั๊มบางจากนาคสมบูรณ์สุข ที่ถนนเทพกระษัตรีขาออก เลยวงเวียนอนุสาวรีย์เทพกระษัตรีไป หนึ่ง กิโลเมตร อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ อยากจะชวนคุณผู้ชมท่องไปในดินแดนอันอัศจรรย์ ที่ปั๊มบางจาก Infinite Service ถนนประเสริฐมนูกิจฝั่งขาเข้ากรุงเทพค่ะ เลยซอยประเสริฐมนูกิจไปแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรเองนะคะ นอกจากนี้ทางบางจากยังได้จัดเตรียมอภินันทนาการต่างๆสำหรับลูกค้าและก็สมาชิกบางจากไว้อย่างมากมาย คุณผู้ชมสามารถค้นหาสถานีบริการน้ำมันที่ร่วมรายการได้ทางเว็บไซต์ที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอค่ะ
ไปต่อกันที่ซัสโกนะคะ ล่าสุดค่ะก็ได้ทำแคมเปญทางการตลาดสำหรับช่วงสงกรานต์จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ไปต่อกันด้วยซัสโก้ค่ะ จับมือกับ เค ที ซี เปิดให้บริการสมาชิก ยิ่งโอนยิ่งคุ้ม โอนคะแนน เค ที ซี Forever ไปเป็นคะแนน Sasco Smart Member ได้ทันทีเลยค่ะ คุณชัยฤทธิ์ ศรีมโรจน์กรรมการผู้จัดการและคุณพงศธร ฉัตรนรัตน์ รองกรรมการผู้จัดการสายงานพัฒนาธุรกิจบริษัท ซัสโก้ จำกัดมหาชน ได้ให้การต้อนรับคุณพิทยาวรปัญญาสกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจบัตรเครดิต เค ที ซี ค่ะและอีกท่านหนึ่งก็คือคุณปณยานิฐานานนท์ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจบัตรเครดิต เค ที ซี ที่ก็ได้ให้เกียรติมาร่วมเปิดแคมเปญยิ่งโอนยิ่งคุ้ม โอนคะแนน เค ที ซี Forever ให้เป็นคะแนน Sasco Smart Member ณ สถานีบริการน้ำมัน Sasco ค่ะ คุณชัยฤทธิ์บอกนะคะว่า Sasco ได้จับมือกับ เค ที ซี หรือบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน มอบสิทธิพิเศษให้แก่สมาชิกบัตรเครดิต เค ที ซี สามารถโอนคะแนน เค ที ซี Forever ทุก ห้าร้อย คะแนนนะคะ ไปเป็น Sasco Smart Member ห้าร้อย คะแนนได้ทันที ผ่านทางแอป เค ที ซี Mobile ค่ะ คะแนนที่โอนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น Sasco Smart Member ก็คือจะสามารถแลกรับส่วนลดน้ำมัน หรือส่วนลดร้านค้าและสิทธิพิเศษต่างๆที่ร่วมรายการค่ะ โดยก็จะได้รับสิทธิ์แลกคะแนนขั้นต่ำจำนวน ห้าร้อย คะแนน แต่ไม่เกิน สามหมื่น คะแนนต่อเดือนนะคะ สามารถโอนคะแนนกันได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถสมัครเป็นสมาชิกของ Sasco Smart Member ได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ไปกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แอท Sasco แล้วก็ผูก ไลน์ กรอกข้อมูลการเป็นสมาชิกกับ Sasco Smart Member แค่นี้เองค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together.
วันนี้เรายังอยู่กันที่ดอยคำจังหวัดสกลนครนะคะ ก็จะพาไปดูค่ะ ว่าดอยคำเขามีวิธีการจัดการสิ่งแวดล้อมจากกะลาปาล์มกันอย่างไร และการใช้พลังงานทดแทนจากเซลล์แสงอาทิตย์บนหลังคาหรือว่า solar rooftop ที่โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สามเต่างอยจังหวัดสกลนครนะคะ การใช้เชื้อเพลิงแข็งกะลาปาล์มในอุตสาหกรรมบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด มีนโยบายให้ทางโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สามเต่างอย จังหวัดสกลนคร ค้นคว้าและศึกษาการใช้พลังงานทดแทน และพลังงานทางเลือก แล้วก็นำไปปรับปรุงในขบวนการผลิต เพื่อลดต้นทุนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกับชุมชน ซึ่งทางโรงงานหลวงที่สามเต่างอยก็ได้ทำการศึกษานะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้เชื้อเพลิงชนิดต่างๆ แล้วก็ได้สรุปข้อดีข้อเสียของการใช้เชื้อเพลิงได้ดังนี้ค่ะ สำหรับเชื้อเพลิงเหลว หรือว่าก๊าซธรรมชาตินะคะ ก็เป็นเชื้อเพลิงที่ได้มาจากการทับถมกันของเศษซากธรรมชาติ เป็นเวลาหลายพันปี จึงเกิดก๊าซแล้วก็จะหมดลงในเวลาอีกไม่กี่ปีนี้ ดังนั้นนะคะ ราคาของก๊าซธรรมชาติก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ ส่วนเชื้อเพลิงแข็งจากปาล์มเป็นพืชเกษตรที่อายุประมาณ สามสิบ ปี พออายุสามปีมันก็จะออกดอกให้ผลผลิต แล้วก็จะหมุนเวียนเป็นไปอย่างนี้จนกระทั่งสิ้นอายุ โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไม่ทำลายธรรมชาตินะคะ ทางโรงงานหลวงที่สามเต่างอยก็ซื้อกะลาปาล์มที่ได้จากการหีบน้ำมัน ซึ่งก็มีราคาไม่สูงนะคะ แล้วก็เป็นราคาที่คงที่ นอกจากนี้นะคะ ก็จะเป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกพืชเกษตรที่ได้รายได้ นอกจากขายสินค้าการเกษตรโดยตรงแล้วก็จะมีผลผลิตทางอ้อมด้วยค่ะสำหรับวิธีการนำกะลาปาล์มมาใช้งานในอุตสาหกรรมนะคะ ทางโรงงานหลวงที่สามเต่างอยเขาก็จะจัดซื้อกะลาปาล์มบรรจุถุงบิ๊กแบ็คความจุประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัมต่อถุง แล้วก็จะนำมาป้อนเข้าห้องเผาไหม้ เพื่อทำให้หม้อกำเนิดไอน้ำมันหมุน แล้วก็ความร้อนนี้นะคะ ก็จะทำให้น้ำเดือด ทำให้เกิดไอน้ำ ก็เอาไปใช้งานในอุตสาหกรรมการผลิตต่างๆเช่นการลวก การต้ม การอบ แล้วก็การฆ่าเชื้อในกระบวนการผลิตอาหารนั่นเองค่ะ
เรื่องของกะลาปาล์มนะครับ ก็เราเรามีการใช้พลังงานนะครับจากธรรมชาตินะครับ ก็ใบชีวมวลนะครับ เราก็เปลี่ยนจากการที่เราใช้แก๊สต่างๆเนี่ยไปทำเป็น ใช้ชีวมวลเข้ามาให้ต้นกำเนิด นะครับ ที่อาคารต้นกำลังเพื่อจะกำเนิดไอน้ำแล้วก็มาใช้ผลิตในโรงงานก็จะทำให้ต้นทุนเราเนี่ยต่ำลง จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถจะเอาแก๊สอันนี้เข้ามาใช้ที่โรงงานได้เลยนะครับ แต่ว่าเมื่อเราอยู่ในชุมชนเนี่ยเราก็อยากให้ชุมชนเขาได้รับรู้ว่าของเขาเนี่ย เป็นสิ่งที่ได้มาจากโรงงาน และได้มาจากน้ำเสียด้วย นะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เขาชีวิต ดีขึ้นอะไรดีขึ้นเนี่ยก็มาจากโรงงานและทำอย่างนั้น เราจึงไม่เอาของพวกนี้มาใช้ในโรงงานเลย จนกว่าเราจะผลิตได้เต็มที่จริงๆ แก๊สมีตลอดทั้งปีได้แล้ว เราอาจจะเชื่อมเข้ามาส่วนที่เหลือเข้ามาใช้ที่โรงงาน นะครับ พื้นที่มะเขือเทศเราเป็นพื้นที่เล็ก แต่ว่าเราก็เล็กอย่างมีคุณภาพ เพราะว่าเครื่องจักรเราเนี่ยมาจากอิตาลี นะครับ ตอนที่เราจะทำเรื่องเครื่องจักรเนี่ยกรมสมเด็จพระเทพรัตน์รับสั่งเลยบอกว่าให้ซื้อของดีใช้ นะครับ เราเลยซื้อของจากอิตาลีซึ่งซึ่งค่อนข้างแพง แต่ก็ก็ดีใช้ได้ดีเลยนะครับทำให้คุณภาพของมะเขือเทศเราเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเทียบได้เท่ากับผลิตในอิตาลีด้วยซ้ำ นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ผลิตภัณฑ์จากมะเขือเทศของเราจึงเป็นอันดับหนึ่งในตลาด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมะเขือเทศพร้อมดื่มก็ดีหรืออะไรก็ดี ตอนนี้ซอสมะเขือเทศเราเนี่ยเงียบๆนะครับ แต่โตเรื่อยๆเลย ไม่ต้องทำการตลาดเลย ใครได้ชิมแล้วไม่มีการเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นเลย กลับมาใช้ดอยคำตลอด เพราะฉะนั้นก็โตอย่างช้าๆ แต่โตอย่างเงียบๆนะครับ เราก็คิดว่าในอนาคตเราก็จะเป็นหนึ่งใน ซอสมะเขือเทศนะครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการใช้พลังงานทดแทนในรูปแบบเซลล์แสงอาทิตย์บนหลังคา หรือว่า Solar Rooftop ด้วยนะคะ นี้เราไปดู Solar Rooftop ของดอยคำกันดีกว่าค่ะ ว่ามันดีกับสิ่งแวดล้อมอย่างไร พลังงานทดแทนหรือว่าเซลล์แสงอาทิตย์บนหลังคา Solar Roof นั้นนะคะ ก็หมายถึงระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ที่ติดตั้งอยู่บนหลังคาบ้าน ที่อยู่อาศัยหรือว่าอาคารต่างๆค่ะทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้เองภายในบ้านอาคารหรือโรงงานนะคะ ก็เป็นเทคโนโลยีด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถแปลงแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าที่สะอาด แล้วก็ไม่สร้างมลพิษกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ สำหรับระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์แบบต่อกับระบบจำหน่ายนะคะ ออกแบบสำหรับผลิตไฟฟ้าผ่านอุปกรณ์เปลี่ยนแสงอาทิตย์ให้เป็นไฟฟ้าเข้าสู่ระบบจำหน่ายไฟฟ้าหรือว่ากริดโดยตรงค่ะ หลักการทำงานก็คือเมื่อเซลล์แสงอาทิตย์ได้รับแสงแดดก็จะผลิตไฟฟ้ากระแสตรงออกมา แล้วก็ผ่านตัวแปลงไฟฟ้ากระแสตรงให้กลายเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ หรือว่า inverter แล้วก็เอามาผ่านหม้อแปลงไฟฟ้าเพิ่มแรงดัน หรือว่า transformer ค่ะ เพื่อให้กลายเป็นไฟฟ้าแรงสูง แล้วก็จ่ายเข้ากับระบบจำหน่ายไฟฟ้าหรือว่ากริดนั่นเองค่ะ เซลล์แสงอาทิตย์บนหลังคา Solar Roof นะคะ ต้องได้รับการอนุญาตจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่วนเรื่องการซ่อมแซมก็จะเน้นการดูแลรักษาแล้วก็การทำความสะอาดแผงเซลล์แสงอาทิตย์ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการผลิตนะคะ ซึ่งกำลังการผลิตก็จะค่อยๆลดลงประมาณปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังงานค่ะ ทั้งนี้นะคะ โรงงานหลวงที่สามเต่างอยจังหวัดสกลนคร ได้มีการติดตั้งแผงพลังงานแสงอาทิตย์ เจ็ดร้อยหกสิบแปด แผงค่ะ จึงสามารถผลิตไฟฟ้าแล้วก็จำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้ประมาณ เจ็ดหมื่น กิโลวัตต์ต่อปี ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละฤดูด้วยนะคะ แล้วก็จะได้รับรายได้กลับมาพัฒนาชุมชนต่อไปค่ะ
นั่นก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่เอามาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะ คุณผู้ชมต้องการข้อมูลย้อนหลัง หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม กรุณาไปดูที่เว็บไซต์ YouTube และก็ Facebook ของทางรายการนะคะ เอาละค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีอะไรให้ติดตาม อย่าลืมกลับมาเจอกันที่นี่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ